สวัสดีครับ ต้อนรับการกลับบ้านที่หนองคายนะครับด้วยการที่ไม่มีใครอยู่บ้านเลย พ่อออกไปปั่นจักรยาน แม่เอาโทรศัพท์ไว้ในบ้าน แต่ว่าเปิดหน้าบ้าน เปิดรั้วบ้านไว้ แต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้ นี่อยากให้กลับบ้านจริงปะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะคอนเทนต์หรือเปล่า คอนเทนต์หรือเปล่าแล้วอ่ะเดี๋ยวเราโทรหาแม่อีกทีหนึ่ง เอ๊ะ เสียงโทรศัพท์ได้ยินเสียงโทรศัพท์ไหมครับ โอเค เอางี้นะ แกก็คอนเทนต์เกิน บอกว่าจะกลับบ้าน เออเดี๋ยวถึงบ้านที่หนองคายประมาณแปดโมงนะ เออ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยจ้า เดี๋ยวเรากลับบ้านปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ก็เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรบ้างกับสำหรับสามวันสองคืนสามวันไม่เต็มมาเพราะเช้าวันที่สามคือต้องกลับไปทำงานละนี่เออนี่บ้านนี่บ้านดูนะดูดูพื้นบ้านเดี๋ยวมาอ่ะอันนี้ก็อีกพื้นหนึ่งเอ้า โต๊ะอ่ะเห็นไหมล่ะมันมันต้องเป็นโต๊ะที่มีทุกคนที่บ้านเห็นไหมล่ะโต๊ะไม้อะไรอย่างเงี้ยเออนี่ ชื่อพ่อเรา เห็นไหมล่ะมีป้ายชื่อพ่อด้วยเห็นไหมล่ะแสนเก๋และนี่นะคะก็คือ อี พี ที่จะพามาเที่ยวหนองคายไปดูกันค่ะว่าจะได้เที่ยวหรือเปล่าหรือว่านอนอยู่แต่ในบ้านค่ะ นักปั่นจักรยานทีมชาติโอ้โห อันนี้อยากให้กลับบ้านจริงปะเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย
เออก็ไปตลาดเนาะถึงเวลาแล้วซื้อกับข้าวรอ
อันนี้เปิดเปิดได้จริงปะเนี่ยเข้าบ้านได้จริงปะเนี่ย
เป็นแม่แกปิดแน่น
เออ
เออ
<laughs> เข้าบ้านไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เออเอาถูกดอกหรือเปล่า
โอ้พ่อเปิดประจำมันวันนี้มันอุบิเหตุในวันนี้บอก
เออ
ตั้งหลักใหม่
อ่ะ
เมื่อย
อันนั้นนะคะแต่ว่าเป็นการเปิดประตูโดยนี่เองอุ้ย อุ้ยเออโต๊ะเห็นไหมล่ะเออ นี่นี่สีหนึ่งอันนี้สีหนึ่งโอเคอ่ะเดี๋ยวพักก่อนนอนก่อนเพราะตื่นเช้ามากตอนนี้คือแปดโมงละ นะจ๊ะเดี๋ยวสิบโมงต้องตื่นมาทำงานเดี๋ยวเราไป work from หนองคายกันนะคะ สวัสดีอันนี้คุณนวลจันทร์คุณคุณแม่ของเรานะคะเห็นไหมล่ะสงสัยไหมว่าทำไมเรามานั่งกินข้าวตรงนี้ ทั้งที่เรามีโต๊ะถึงสองตัวหน้าบ้าน
เยอะ มันร้อน
เป็นฟีลแบบโต๊ะกินข้าวตอนเช้า
โอเค ใช่
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เขาเรียกข้าวซอยเครื่อง
มันต้องใส่อะไรอีกปะหรือไม่รู้
มันมีไส้ อันนี้จะเป็นงาขาวตำใส่เกลือโรยอย่างนี้ใส่เกลือเค็มๆมันๆหน่อย
เป็นของคาวเหรอ
ของข้าวอาหารเวียดนามค่ะ ออกมาอร่อยมากใส่เครื่องเนี่ย
เออ
นี่ไง อันนี้เกียบอ่อน ข้าวเกียบอ่อนหรือเกียบปักหม้อ อันนี้คือข้าวคลุกกะปิหนองคาย
แล้วต่างจากที่อื่นไหม
ไม่ต่างไม่ต่าง
มีอะไรอีกอันนั้นอะไรอีกอะ
หมูยอ
หนึ่งสอง
ไม่ยอม
สามสี่ห้าหก
หกอย่างกับอาหารเช้าเลยกะได้กินอาหารเช้าเยอะขนาดนี้ทุกวันสองตายายเนี่ยนะ
ตอนละครับ
ไม่เยอะไปหรอ
ตอนเช้าหนักๆนี่ไงโอ้ยหมูยออร่อยนะคะเจ้านี้อร่อยมาก
รู้ได้ไงอ่ะ
ลองชิมดู
อันนี้คือไม่ได้แชร์กันเหรออันนี้คือของใครของมันเหรอ อันนี้คืออันนี้ของสำหรับหนึ่งคนอันนี้สำหรับหนึ่งคนนี่สำหรับห่นึ่งคนเหรอ่
อืมกินเนี่ยเออ เออใช ใช ไม่แชร์
โอเค นี่และคือความเก๋ของบ้านฉันก็คือการดูทีวีข้างนอกบ้าน ชีวิตเลิศว่ะ ทำไมเราต้องดูทีวีนอกบ้านขนาดนั้นนะแม่
เราชอบเลย
เหรอ
ไม่เครื่องนั้นมันเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยมันไม่เหมือนอันนี้อันนี้มันต้องรอ
แล้วอันนี้เป็นยังไง
อันนี้มันช้า
ก็คือเขาเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะก็ต้องดูทีวีข้างนอกอย่างเงี้ยเหรอ
เออเราดูมวย
แล้วไม่ร้อนเหรอข้างนอก
ไม่นะแล้วก็เปิดพัดลมเย็นอยู่
แล้วแม่พาทัวร์บ้านหน่อยพาทัวร์บ้านสิเนี่ยอุ้ยตายแล้วสวยนะเนี่ยอุ้ยอันนี้อันนี้นี่เห็นไหมฮะโอ้โห อุ้ยเอาดี ธุรกิจบัณฑิตพ่อหล่อปะแม่ตอนวัยรุ่นพ่อหล่อปะ
หล่อมากไม่หล่อจะได้กันเหรอ
หล่อ อันนี้อันนี้ก็นน
อืม
อันนี้พี่สาวนะคะอันนี้พี่สาวอันนี้อันนี้ก็พี่สาว
อืมพี่สาวคนโต
เรามีโต๊ะกินข้าวที่บ้านกี่โต๊ะไปนับตั้งแต่หน้าบ้านเลย
อ่าชอบตรงไหนชอบมุมไหนก็นั่งกินได้เลย
อันไหนละอันนั้นหนึ่งตัว
อาหารเช้า
สองตัวอันนี้กินอาหารเที่ยง
อา อาหารเที่ยงอันนี้นะตอนนั้นเช้า
เออ อันนั้นเช้า
อันนี้เที่ยงอันนั้นเย็น
อันนี้เที่ยง อ๋อเย็นคือข้างนอก
ข้างนอก
อันนี้โต๊ะใครอันนี้โต๊ะให้ใครกิน
เวลาแขกเวลาแขกเย็นๆตอนเย็นมา
อ่าเวลาแขกเย็นๆมากินโต๊ะนั้น
อืมญาติโกโหติกา
อ่า และอันนี้
เอออันนี้ก็ญาติผู้ใหญ่มาก็ได้นั่งก็ได้
หรอครัวเนี่ยครัวอยากให้ดูครัวมาก ก่อนเข้าไปครัวไปห้องน้ำก่อนดีกว่าอ่ะห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่ตลกมาก
ตลกเรื่องเลย
พื้นพอคุณเข้ามาหาเข้ามาห้องข้างอุ้ยพื้นเป็นลายนี้ปุ๊บเสร็จเข้ามาปุ๊บอ้าวเป็นอีกลายหนึ่ง อ้าวอันนี้เขียวอ้าวอันนี้ดอกไม้อ้าว
อันนี้ตามใจเจ้าของตามใจเจ้าของบ้านอันนี้
อันนี้น้ำตาล ห้องครัวอุ้ยอันนี้เป็นพื้นสีน้ำตาลเข้ามาในครัวปุ๊บเป็นลายหินว่ะ
เป็นลายหินจะได้รู้ว่าเอออันนี้คือห้องหนึ่งนะตรงนี้ตกบันได
มันงงอ่ะ อ๋อ แต่ละห้องคือพื้นห้ามเหมือนกันเหรอ
ห้ามเหมือนกัน
อ่ะอันเนี้ยมีโต๊ะอีกแล้วอันเนี้ยโต๊ะกลางบ้านอีกแล้วเอาไปทำอะไรอันนี้โต๊ะทำอะไร
กลางห้องเวลากินข้าว
กินข้าวอีกแล้ว
ฉุกเฉิน เออฉุกเฉินไง
เออ
อยากกินกันตรงนี้ก็กินตอนดึกก็กินตอนไหนก็ได้อันนี้นะ
เออ อันนี้น้ำตาลทำไมนี้ไม่เป็นเขียว
ไม่รู้มัน
โดนหลอกปะเนี่ย
โดนหลอกละ
ไอ้ตู้เย็นก็เขียวอีก
ไม่ไม่รู้ใครซื้อให้ตู้เย็นเครื่องนี้สีเขียว
เออเห็นไหมล่ะหนูซื้อเพราะหนูแม่ชอบสีเขียว
เงินเดือนเดือนแรกของลูกชายที่ทำงานตัว
เห็นไหมล่ะเออ
อันนี้นะนั่นแหละ
แล้วชั้นสองมีอะไรบ้างครับอันนี้ห้องนอนหนู
อืม
ซึ่งปกติแม่มานอนปะ
ใช่ ห้องนอนที่ยังไม่ได้เก็บ
อ่าเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนพื้นอีกอะอันนี้คือห้องพระค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
อ๋อแต่แม่ปูพรมอันนี้ด้วยเหรออันนี้พรมอันนี้ อ้าวแล้วทำไมไม่ปูพรมให้เหมือนกันให้หมด ห้องนี้ใครนอน
อ่ะเมื่อคืนนี้แม่นอนห้องนี้เมื่อคืนนี้
แล้วพ่อนอนห้องห้องนี้
เออใครจะนอนห้องไหนก็ได้
แล้วอันนี้ใครนอนอันนี้ใครนอน
อันนี้ไม่ได้มีใครนอนอันนี้
เออ ตอนนี้ก็คือสี่ห้องนอนแต่อยู่สองคนตายาย เวอร์มากสี่ห้องนอนแล้วห้องนอนไหนที่จะมาให้ไอ้แจงถ้าสมมติแจงกลับบ้าน
ก็นี่ไง
หรอจะให้มันนอนห้องนี้หรอแจงคือพี่สาวเรานะฮะ
เออ เออ
แล้วห้องนี้ใครนอนนะ
ปกติก็แม่ขึ้นมานอนห้องนี้แหละ
อ๋อปกติแม่นอนห้องนี้
อืม
แล้วพ่อนอนห้องไหนห้องนู้น
อืม
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
เออเป็น feel
อืม
ผัวเมียเบื่อกันละตีกันปะเนี่ยตอนหนูไม่อยู่ตีกันปะเนี่ย
ไปนิดหน่อย เป็นเหตุการณ์ปกติจะไปออกกำลังกายแล้ววันนี้
หรอ ไปออกกำลังกายอีกออกกำลังกายคือทำอะไร เต้นแอโรบิกหรอ
เต้นแอโรบิก โอเค
เต้นยังไงลองเต้นให้ดูสิ
เดี๋ยว
เต้นแอโรบิกยังไงเต้นให้ดูหน่อย
ก็เต้นอย่างนี้แต่เต้นแอโรบิก
ตึงตึงดึงดึงตึงตึงอย่างเงี้ยหรอ
เออ
อ่ะแล้วตอนเต้นแอโรบิกแล้วพ่อทำอะไร
พ่อก็นั่งหน้าบ้านดิ
เหรอ
ดูโทรทัศน์หน้าบ้านนั่นแหละไม่มีอะไร
อันนี้คือบ้านที่เราซื้อที่เราสร้างใหม่ในราคาหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ปาติโท ปาติโท
<laughs> เวอร์วะแต่ว่าสองตายายอยู่กันสี่ห้องนอนเคยเบื่อไหม่มันมันมันงงไหมว่าทำไมเราไม่เออ
ใช มันไม่งงเป็นเหตุการณ์ปกติเพราะว่าลูกไม่ได้มานอนด้วยไงเราก็ต้องนอนทุกห้อง
หรอ อุ้ยร้องไห้ปะเนี่ย
เข้าใจไหม
ก็หนูทำงานอ่ะแม่
เออก็นั่นแหละเดี๋ยวดิ
ไหนไหนพาไปเที่ยวหาพ่อเลยพาหาพ่อเลยอะไรนี่คืออะไรอะสัตว์มงคลประจำบ้านเหรอหรือว่ายังไง
เออ
อันนี้คือรถอันนี้คือรถพ่อ
จะพาทัวร์ เออ
ที่ขับไม่ได้หรอปะ
ได้
แล้วทำไมลำโพงในรถใหญ่ขนาดนั้นนะมึงมันลำโพงในรถมันใหญ่ไปปะ อันนี้เตียงนอนใครอันนี้เตียงนอน
ของพ่อ
หรอ
เออ
พ่อนอนเตียงนอนนั้นได้หรอ
เออ
บางครั้งก็นอน ถ้าหน้าหนาวก็นอนแบบ รีวิวตัวเองให้มันดีขึ้นไง
หรอ
เนี่ยว่ายังไม่แก่
หรอตอนนอนข้างนอกคือยังไม่แก่หรอ
<laughs> เย่
หรอ
พ่อของอนนท์ยังไม่แก่
แล้วอันนี้ไม่เหงาหรอดูทีวีคนเดียวไม่เหงาหรอ
ไม่เหงาไม่เหงาชอบ
หรอ
สบาย
เออเห็นไหมล่ะอุ้ยคู่จิ้นแห่งปี
คือกินเด็กเลย
อุ้ยร้านนี้เราก็มีโต๊ะกินข้าวตรงนี้อีกเหรอ
เอออันนี้ก็เย็น
อันนี้โต๊ะอีกแล้วเหรออันนี้ใครนั่งอ่ะ
อันนี้โต๊ะใส่บาตร
ตัวนั่งใส่บาตร
โต๊ะใส่บาตรตอนเช้าเหรอ
จ้ะ
อันนี้ก็คือ
เออร้านกาแฟ
นาเราต้องเรียกว่าอะไรนา
อา อันนี้อาคือน้องพ่อ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
มาตอนไหนเนาะ
นี่เห็นไหมล่ะเออ
รับกาแฟอะไรไหมคะ
กาแฟแซ่บ
สวัสดีครับอันนี้นะตุ้ย
ค่ะมาตอนไหนคะ
อันนี้นะตุ้ยเออ มาเมื่อเช้าครับ
โอ้
ประมาณแปดโมงครึ่งแต่ว่า
กลับกลับวันไหนล่ะ
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยกลับวันอาทิตย์ครับ
เฮ้ย
ใครเป็นไรอ่ะ
ให้เปลี่ยนเหรอฮะ บ่ไปบ่ไปบ่ทันได้ถึงคิว
<laughs> เมื่อกี้ไม่ยืนดูอะไรคะ
อ๋อมาดูว่าลูกทำงานยังไง
แล้วแล้วเห็นอะไรบ้าง
คือพิมพ์เร็วแท้ทำไมพิมพ์พิมพ์เร็วเหมือนแม่สมัยเป็นสาวเลย
อ่า
นิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งหนอง
เห็นไหมล่ะ
นนน้องนะมาเมื่อไหร่นะ
แม่ไปกรุงเทพไหม
เดี๋ยวถามพ่อกันให้พ่อไปให้พ่อไป
ให้พ่อไปเนี่ย ให้พ่อหรือแม่ไปเพราะ
ให้พ่อไปให้พ่อไปเออ
ให้พ่อไปเหรอ ทำไมให้พ่อไป
ก็พ่อเราเป็นส่งคนส่งเราเรียน
แต่พ่อก็จะให้แม่ไป
เออ
เคยถามแล้วว่าจะไปดูคอนโดไหมสร้างเสร็จแล้วเอออ่ะไปสักสองคืนไปอ่ะสองคืน
<laughs> อยากอยู่ อ่าได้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 โอเค
ไปเลยไหมไปกลับกลับพร้อมกันเลยเออไปพรุ่งวันอาทิตย์เลย
เดี๋ยวนี้อะ โอ้ยไม่ได้เพราะว่าติดคิวฟอนอยู่
อ่ะไปไฟเดียวกันเลยเนี่ยไม่แพงไปบอกพ่อนนท์จะได้แบบว่าเออ พาขึ้นเครื่องไงเพราะเดี๋ยวแม่อ้วกเพราะแม่เคยอ้วกตอนตอนไปสนามบินไปรับปริญญาเพราะ
ไปรับปริญญา อันนั้นกินเนาะกินมันก็อ้วกแล้วถ้าไม่กินท้องว่างมันก็ไม่เป็นไรอืม
อ่ะกลับวันที่เก้าวันเกิดพ่อพอดีกลับมาอ่ะ
อืม โอเคเดี๋ยวให้เราไป
ไปบอกพ่อพ่อ เดี๋ยวจะพาแม่ไปกรุงเทพนะ
รอดแล้วพ่ออยู่บ้านได้เลย
เห็นไหมล่ะแม่ไปดูคอนโดนนท์
ได้เลยให้แม่ไปด้วยเอานั่งเครื่องบินไปด้วยไม่ต้องเป็นห่วงพ่ออยู่บ้านพ่อหากินได้
นั่งเครื่องบินสองคืนพอ เออเห็นไหมล่ะนวลจันทร์ไปจบ
โอเคจุ๊บจุ๊บ
เออหอมแก้มให้ดูหน่อยหอมแก้มให้ดูหน่อยหอมแก้มหน่อย
ไปดู
โอเค
เออเห็นไหมล่ะกินข้าวไปตอนบ่ายสองหกโมงครึ่งกินอีกแล้ว
เออมันจะกินกับนอน
มันเกินไปปะมันกินตลอดชั่วโมงเลยนะอันนี้เป็นอะไรคะหมูกระทะเหรอคะ
หมูกระทะอันนี้นะ
ไปค่ะกินหมูกระทะกันค่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือซื้อซื้อเครื่องดื่มมาให้ดื่มเลยเหรอเป็นแบรนด์วีเหรอ แล้วกินเพียวๆไม่ผสมอะไรเลยเหรอ
แบบ ไม
อืมอืม
่
นี่นี่โอ้โหเท่ว่ะ วัยรุ่นหนองคายเขาน่ากลัวว่ะ
อืม
โอ้โห
สุดยอด
วัยรุ่นหนองคายเขากินเพียวว่ะโอ้โหดูดน้ำตามด้วยโอ้โหวัยรุ่นหนองคายเท่ว่ะ
อือฮึ
Welcome to กรุงเทพดินแดนแห่งความวุ่นวายค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับการซื้อเครื่องในรอบสิบปีของคุณนวลจันทร์
เหนื่อยมาก
จะเป็นลมไหม
ก็ไม่นะ
หรอเก่งว่ะ
เก่ง
นี่แต่กินว่ากินน้ำกินน้ำเวอร์
อืม
ตายแล้วลูกค้าออร่าต้องเข้าแล้วค่ะเนี่ย Welcome to condo ค่ะ
ถึงคอนโดแล้ว
คุณนวลจันทร์ไปค่ะโอ้ยตื่นเต้นปะเนี่ยตื่นเต้นปะเนี่ย
ไม่เหตุการณ์ปกติ
นี่แน่ไปไปไปพักผ่อนถึงห้องพักผ่อนนะ
เออพักผ่อนโอเค
โอเค นี่ค่ะเดี๋ยวเราพาคุณแม่นะคะมาห้องของเรานะคะ ถึงแล้วค่ะคุณนวลจันทร์ ว้าวหลบไหมฮะเป็นไงเป็นไงเอ้าเปิดผ้าม่านอ่ะ
พอแต่เปิดผ้าม่านกั้งแดดส่องพอดีเลย
เออ
เอานี่ห้องอยู่แล้วรวย บ้านอยู่แล้วรวย
ใช่ไหมล่ะ
อ่า อยู่แล้วรวยค่ะล้อหมุนได้ตังค์อ่าคนอยู่แล้วรวยเนี่ยเปิดตอนเช้านะก็เปิดเอาอากาศให้มันฆ่าเชื้อหน่อย
มันร้อน เออ
เอออย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
เออมันจะได้กรองแสง เออ
มันก็ได้ประหยัดเรียกประหยัดไฟด้วย อันอยู่ในห้องครัวห้องอยู่หน้าห้องนะบ่
อันนี้ห้องน้ำอันนั้นห้องครัวอยู่ข้างหน้าไง
ที่ที่หน้าโอ้ตาย
ห้อง ห้องน้ำมันเข้าได้สองทาง ประตูอีกฝั่งนึงไง
โอ้ประตู
นี่มันก็จะทะลุอันนี้ได้ ก็เออ เวลาเพื่อนมาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเข้าห้องนอนไงจ้าอ้าวหายไปไหนอะ
ตากผ้าอยู่นี่
อันนี้ตากผ้าซักผ้าระวังไม้ฟาดหัว นี่แหละสี่ล้านได้แค่นี้แหละ ถ้าหนองคายสี่ล้านได้อะไรบ้าง
ได้บ้านหลังหนึ่งพร้อมที่ดินแปดสิบตารางวา
เออ เลยเหรอแปดสิบเลยเหรอสี่ล้านน่ะแต่นี้มันทองหล่อนะแม่
ใช่ ทองหล่อก็เอายี่ห้อเฉยๆมันมันก็ไม่เลอะ
นี่ว่าโต๊ะเครื่องแป้งเห็นไหมอันนี้มันเครื่องสำอางอันนี้นี่อันนี้คุณนางให้เห็นไหม
มันมันมันก็ไม่เลอะ
เออ เห็นไหมล่ะยังอยู
อืมยังอยู่เลยโอ้เลิศมากเล่ย ไม่มันก็ทำความสะอาดง่าย พูดถึงว่ามันเป็นห้องอันนี้นะ
ใช่เพราะเรามีเครื่องดูดฝุ่นของไดสันค่ะ
ก็คนเดียว เอ้ยดูดฝุ่นก็ไม่ส่งไปให้หน่อยหนักหลายเดี๋ยวอะ
ไหนเดินดูอีกซิแล้วเลยมีอะไรอีกเนี่ยก็ห้องนั่งเล่นไงคุณแม่
เออนี่แหละตอนแรกว่าจะเอาอันพื้นแบบนั้นคือดังก๊อบแก๊บอะ
อันนี้พื้นลามิเนตเราจะเปลี่ยนพื้นตรงนี้เป็นพื้น เอส พี ซีลายก้างปลาสีเข้มประตูนี้ก็จะเปลี่ยนอีก
โอ้ ขอให้เจ้าได้
ประตูห้องน้ำก็จะเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนทำไมยังไม่อยู่ถึงปีเลย ไปเปลี่ยนทำไม
มันสวยกว่านี้ได้เอ้อันนี้ห้องครัวนี่นี่
ไม่ต้องกัน
อันนี้ห้องครัวนี่
เข้ามาเป็นห้องครัวเลย
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเตา แต่ว่าอันนี้เนี่ยเตาไฟฟ้า
อืม อืม
เอ้ยอันนี้อันนี้ดูดควันนี่เห็นไหม
เออรู้เลย
เออเห็นไหมล่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ดูครัว
เดี๋ยว
เออ
สะสั่งสมบัติกันก่อนแล้วเดี๋ยวพาคุณแม่ไปอีสอาร์จบจะพาไปกินข้าวนะคะ
มีอะไร
พักผ่อนก่อนไปครับไปเที่ยวกันครับไหนคันไหนของรถหนู
นะไอ้ตัวหนึ่งเหรอ
แม่จำรถหนูได้ไหม
อะไรหกสี่
ไหนคันไหนคันไหนรถหนู
นี่ไง
เออเนี่ยครับไปวัยรุ่นไปเที่ยวกันครับ
ห้าสี่
ไปครับวัยรุ่นพร้อมไปเที่ยวไหมครับ
ไปแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวจะพาแม่ไปกินข้าวที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไปช้อปปิ้งเก๋ๆเปลี่ยนลุคให้คุณแม่
เออ เออ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะ
โดย เออ ใจดี
นี่ขับรถดีปะ
ดีนิ่ม
เออ เห็นไหมล่ะ
ไม่เวียนไม่เวียนหัว
เห็นไหมล่ะ เอ
ดีดีมากดีมาก
อ นี่รถหนูมีอย่างนี้เลยนะอ๋อ
อะไร เปิด
รับแสงแดดซะหน่อย โอ้ย
เออ มันร้อน
แต่ว่าร้อนฉ่ำ
บ้านเราน่ะร้อนแล้ว
ไปค่ะ ไปเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์กันวัยรุ่น
เออ
ว้าว
เกลือ
พามากินสุกี้โบราณค่ะ
ทอด
เป็นไง
ยังยังไม่รู้รส แปะก๊วย ผัดเกลือแปะก๊วย
แปะก๊วยผัดพริกเกลือ
อืมเดี๋ยวจะไปทำให้กิน
อันนี้กินไปเยอะแล้วรู้รสยัง
อยู่ไม่เค็มมาก
อ่า
อร่อยอยู่
อ่า
ปกติธรรมชาติมันก็อร่อย
อ่า
มันเป็นของธรรมชาติจริงๆ มันไม่เค็มมาก
อ่า
ดีต่อไต
อ่า อ่า อ่ายังไงคะคุณนวลจันทร์
อร่อยนะคะ ดูสิเธอ
เออ อุ้ยคำคำใหญ่มาก
ละลายในปากเลย
เลยเหรอคะละลายในปากเลยเหรอคะอุ้ยความนัวนัวไหมคะ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
อ่าแล้วหมูไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
อ่าโอเค
อร่อยไปหมดทุกอย่าง
เลยก็ อิ่มไหมครับ
อิ่มแล้วค่ะ
เช็ดปากค่ะไปไหนต่อ
กลับห้องค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งก่อนนะคะนางนวลจันทร์
ไม่ไหวแล้ว
กล้าไม่ไหวกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องเดินย่อยปะ
ทีถ้างั้นนะเดินย่อยเฉย
<laughs> อืมเมื่อไหร่จะซื้อ
ๆนี่ ฝ้ายจะซื้อตอนนี้เลยนี่เจอแล้วนี่
อืม เหนื่อยแล้วอะ
อันนู้นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาอันนั้นก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่ชอบ
ตอนนี้เราอยู่มาร์คมาร์คแอนด์สเปนเซอร์นะคะ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนอะลองบอกสิ
อันชุดแสกนี่แหละ
อ่าชุดแสกสีอะไรก็ได้
เออ
เข้าไปดูข้างในสิสีแดงไหมตรุษจีนไหม
อืมหมด ได้เลยอันนี้ค่ะ
สวยมากตายแล้วไม่ซื้อได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> นางแบบสวยสักอย่าง
อืมใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่เอออันนี้เอาตกลง
ลองก่อนไหมล่ะไหน
ไหน
เออ
โอเค
ใส่ เอ็ม เหรอ
เออถ้าเป็นชุดอย่างนี้จะใส่ เอ็ม
ไหนหันหลังหันหลัง
ถ้าเป็นเสื้อมันจะเป็นเบอร์ แอล
ชอบหรือเปล่า
ชอบ
อ่าเดี๋ยวต้องไปซื้อรองเท้าให้เข้ากับชุด
พอดี ไม่เอารองเท้าไม่เอาหวย
เห็นไหม เอออันนี้ก็จะสวยกว่าป้า
โอ้
ไม่ชอบอีกแต่ว่ามัดอันนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
เออ
มัดโบอย่างเงี้ยเออเห็นไหมเอาเขียวเหรอ
เออเอาเขียวนั่นแหละ เออ
เวลายังไงนะเวลากลับบ้านยังไงนะ
กลับบ้านได้ดีใจลูกหลานมานะโอ้ยเป็นหนึ่งในหมู่บ้าน
ทำไม
โอ้ยลูกลูกชายเจ้าหวาคือ
<laughs> เลยเหรอ เหรอ
คือสวยคืองามแท้คือหล่อแท
เหรออะไรถ้านนท์โดนทักว่าไปทำอะไรอ้วนมาดำจังแม่ว่าไง
้ อ้วนและรวยค่ะ
<laughs> แล้วถ้ามีคนมาบูลลี่เราล่ะ
โอ้ยสบายแสดงว่าเราเด่นใช่ไหมที่เขาคุยว่าเรื่องเราได้นะแปลว่าเราเด่นเรามีจุดเด่นแล้ว
เออ เหรอ ไหนแล้วขอดูลิปหน่อยวันนี้ทาลิปของอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดกระเป๋าคุณนวลจันทร์ดูหน่อยว่า
โอ้โถ
เอาลิปของอะไรมาเร็ว
ยี่ห้อไปดิ
<laughs>
กับข้าวมาแล้วกับข้าวมาแล้ว
ยังไม่ใช่ของเราไหนเอาไหนเอาลิปของอะไรมา
ไปดูสิ
นี่
อันนี้ลูกสาวซื้อให้ตัว
นี่อันนี้ของอะไรอันนี้ของอะไรอุ้ยชลิปชาแนลแพงมากของจริงปะเนี่ย
ตัวนี้ ใจดีขอบคุณสงสัยอันอยู่อยู่ตลาดคลองถมมั้ง
ไหน เออ
อันนี้ลูกสาวฝากมาให้เลยเห็นแม่แต่งตัว
ซื้อชุดให้ละทำต้องทำยังไงต้องเอาไปตัดไหม
เดี๋ยวดูรอผ้าฝ้ายก่อนเดี๋ยวไปตัดนะ
เออซื้อผ้าฝ้ายให้แม่นะเธอพูดไปแล้วนะ
เออ
เออ
จับมือมัดเลยค่ะเนี่ย
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
เอาลายดีกว่าผ้าฝ้ายมันลายมันจะสวย
<laughs> รู้จักหรือเปล่าผ้าฝ้าย
ลายได้ก็ได้สวยหมด
เห็นไหม
รู้จักแต่ผ้าไหม
เห็นไหมล่ะ
ไม่เอาผ้าไหมมันแพงแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้งานผ้าไหมน่ะโอ้ยผ้าฝ้ายนี่ใส่ตลอดสี่สิบแปดชั่วโมงเลย
อืม เลยอะไรสี่สิบแปดชั่วโมงเลยเหรอ
อืม
เวอร์มากคุณนวลจันทร์ อาหารมื้อนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณนวลจันทร์
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่พามาเลี้ยงในวันนี้
แกะได้ไปกี่สูตรบ้าง
ใครจะร่ำจะรวยเด้อถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
เลขออกอะไร ชอบเลขอะไร
อ่าค่อยจะไปซื้ออะไรนะ อ่าห้าสี่อะไรสหกห้าสี่นี่บอก
สามหกห้าสี่โอเค
โอเค วันนี้หมายเลขทะเบียนนี้พามาเลี้ยง ก็เลยจะไปเอาเงินคืนหกล้าน
อ่า อ๋อ อ่าสิบสองได้ไหม
เยอะเกิน
เออ
จะมีญาติเยอะเอาหกล้านพอได้ซื้อที่ดิน
อ๋อ
อ่าหนึ่งงานนี่ก็พอแล้ว
เออทำตาสองชั้นไหม
ขอโทษค่ะ ชั้นเดียวนี้ก็เหลือกินแล้ว
นี่
พอละ
ตาหนูสวยไหม
สวย
หวานปะ
หวานหวานฉ่ำเลย
Good night นะคะราตรีสวัสดิ์นะคะคุณนวลจันทร์บ๊ายบายค่ะ เหนื่อยไหมคะเนี่ย ไม่คุยแล้ว นอนแล้วเหรอคะ
อืม
นอนแล้วล่ะค่ะ Good night นะคะ bye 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 แฟนๆหน่อยค่ะคุณนวลจันทร์
อืม
<laughs> สามทุ่มนอนละ งงค่ะ จะกลับแล้วเป็นยังไงบ้างคุณนวลจันทร์
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นกับอะไร
กับที่ไม่เคยเห็น <laughs>
อันนี้คือ จะกลับแล้วก็ขึ้นเครื่องคนเดียวครั้งแรกถูกไหม
เออใช
ขึ้น่เครื่องครั้งแรกเลย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
อ่าต้องทำยังไง สอนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ขณะอันดับแรกทำยังไง
อันนี้ อันนี้ตืดตืดบาร์โค้ด
ยังให้คนก่อนสิตรวจที่คนก่อน
อ่าตรวจคนก่อน
ตรวจคนคนเสร็จแล้วเจออะไรเราเจออะไร
เจอเจออะไรล่ะ
เครื่อง
เครื่อง
เครื่องทำอะไร
เออเจอเครื่องสแกนบาร์โค้ดนี่ก่อน
เออ แล้วอะไรอีก
แล้วก็เดินไป
เดินไปแล้วจะต้องทำอะไร
อ่าอะไรนะ
สแกนกระเป๋า
สแกนกระเป๋า
เอากระเป๋าใบนี้สแกนด้วยเออ
เออกระเป๋าตังค์ไปด้วยเด้
กระเป๋านี้นะ สแกนด้วยแล้วก็ไป
เออเออ
gate เท่าไหร่
สามสิบหก
โอเคสามชั่วโมงจะอยู่สุดเลย
เออเจอพอดีเลย
โอเค ถึงแล้วโทรมาวิดีโอคอลมา หรือไม่ก็ถ่ายรูปมาว่าอยู่หน้า
โอเค
gate สามหกแล้ว
โอเค
แม่จะต้องขึ้นเครื่องตอนสิบโมงห้านาทีเขาจะเรียกขึ้นเครื่อง
อืม
ห้ามทะเลถลาย
อืม
โอเค
โอเค
แล้วกรุงเทพเป็นยังไงบ้าง
เออ ฮะ
มาอีกไหมมากรุงเทพไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่มาแล้ว
<laughs> ไม่อยากมาแล้ว <laughs> ไม่ได้เดินไปไหนเว้ยเดี๋ยวให้พ่อมาทีเนี้ย
ได้พ่อมาไหม เห็นไหมล่ะ
เออ
หนูบอกแล้วว่ากรุงเทพมันวุ่นวาย
อืม
แล้วคอนโดหนูเป็นยังไงบ้าง
สวยเลิศค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ อ่า bye bye นะคะส่งคุณนวลจันทร์กลับบ้านที่หนองคาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค
ไม่เคย bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ